สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับ ทาง ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook นะครับ วันนี้มีรถมาเสนอหนึ่งคันนะครับ ตงฟง ปี สิบสอง นะครับ เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี นะครับ ใส่แม็กขอบ สิบห้า โหลดจัดทรงนะครับ นี่เลย แม็กขอบ สิบห้า นะครับ ออฟนิกแล้วก็ติดตั้งกาบข้างนะครับ รถใช้งานปกตินะครับ กระจกมือหมุน ใช้งานสองระบบนะครับ ติดแก๊สไม่ลงเล่ม นะครับ แอร์เย็น นี่เลย เบาะก็มีซีบบ้างนะครับ ข้าว ไม่มีผุนะครับ นี่นะครับ ช่องเติมน้ำมันเติมแก๊ส แล้วก็ภาษีด้านล่าง นะครับ พื้นกระบะ มีแดงบ้างนะครับ แต่ไม่ผุ อันนี้ป้ายทะเบียน สี่หกหกหก นะครับ เลขสวย นี่เลย อันนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็สนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สอง สอง เจ็ด สอง นะครับ แล้วก็ทางด้าน นี่นะครับ มีรอยผุ แล้วก็ติดตามทาง หน้า Facebook นะครับ หนุ่มรถยกท่าตะเกียบ เบาะคนขับมีรอยขาดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พื้นด้านล่างสะอาด ไปเดี๋ยวไปลองขับกัน ตอนนี้ เพิ่งมาเติมแก๊สนะครับ ตอนนี้ถ่ายอยู่ที่ปั๊มแก๊สเลย ขับน้ำมันออกมา เจ็ดสิบกิโลนะครับ เพื่อมาทดสอบการใช้แก๊สนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งแก๊สอยู่ แก๊สเป็นแก๊สระบบหัวฉีดนะครับ เกจความร้อน เกจน้ำมัน ความเร็วขึ้นนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าสูงต่ำใช้ปกตินะครับ แล้วก็ ลืมเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องแห้ง เกียร์ไม่หลวมนะครับ คันนี้ติดแก๊สไม่ลงเล่ม เดี๋ยวสักครู่นะครับ พับเบาะก่อน นี่นะครับ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ แบตเตอรี่ เครื่องเดินนิ่งเรียบ เต็มทุกสูบ ก็จะมีกิ๊บล็อกอยู่ด้านนี้นะครับสองตัว กับด้านซ้ายอีกหนึ่งตัว ภายในสวยสะอาดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปทดลองขับ เริ่มสะท้อน ก็ตงฟงนะครับคันนี้เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี สี่สูบนะครับห้าเกียร์ นี่ก็ เติมแก๊สมาหนึ่งถังนะครับห้าร้อยบาท ความเร็วนะครับที่ทำอยู่ยืนพื้นนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ ส่วนท้ายก็เริ่มจะหมดนะครับ รถขับนิ่มครับศูนย์ดี แอร์เย็นฉ่ำเลย ใครหารถไปใช้งานนะครับ ขายของนะครับรถขายของรถแม่ค้ารถฟู้ดทรัคนะครับก็ยังไงสนใจก็โทรมาติดต่อนะครับสอบถามกันดูได้นะครับ รถราคาเบาๆเอกสารชุดโอนลอยมีครบนะครับภาษีหกหกนะครับ ก็ยังไงฝากเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สอง สอง เจ็ด สองครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันมาได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับทางช่อง YouTube ของเราสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพบเจอกันใหม่ครับ